สวัสดีครับ ผมกรีนเด็กนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นไวโอเมส้มแล้วก็เป็นไวโอ top 1นะครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นผมอยู่ top 1มานานแล้วนะไวโอ แต่ว่าผมยังไม่ได้มาลงคลิปนะ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นไวโอในฉบับของผมนะครับวันนี้ผมก็จะเอาเป็นคลิปทูเลน top 1แล้วก็เป็นไวโอ top 1มาให้ดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เจอ FC ด้วยนะ ผมก็ได้ขอเขาเล่นไวโอนะ ผมบอกว่าผมเป็นไวโอ top 1เขาก็กดก่อนผมนะ แต่เขาบอกเขายกให้เลย แต่เขาก็บอกว่าให้ได้เสมอด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับ FC นะครับ คนจำชื่อผมได้ด้วยนะ อินเด็กเงียบเลยนะก็สำหรับอลิสก็เป็นแฟนของผมนะ เกมนี้ก็ FC ขอให้ลงนะครับ ก็ไว้ชมกันนะครับ เป็นเกมที่ตามหนักมากครับก็สำหรับไอเทมผมก็จะออกเป็นเซตนี้นะในคลิปนี้นะครับ rune ก็ตามผมเลยครับ rune ของอันดับหนึ่งเลยนะทุกคนก็กดไปที่เซตเพิ่มเติมนะ มันมีในสมรภูมิครับ ตามผมเลย ผมจะใช้ rune นี้ประจำเลยนะ
ผมเกอร์อินเด็กขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน ใครที่สนใจอยากเติมเกม คลิกเลยที่ www.powerpaygame.com ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน แถมยังเติม RoV ง่ายอีกด้วย เพียงแค่ใช้ Open ID ส่วนลดจัดเต็ม แถมทุกคนยังได้รับ Clever Pay Point คูณ 2 ตลอดเดือนแบบจุกๆนำไปใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง 25%นำ Code ส่วนลดใน description ของผมไปใช้ KER INDEX ตอนชำระเงินก็จะได้ Code ส่วนลดเพิ่มไปอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay
มาถึงให้เราออกเป็นดาบพีนะครับ เกมนี้เราเจออีลินนะ ผมก็จะมา trade กับอีลินเลยครับ เล่นไมโอเรา trade ได้หมดเลยนะ มาถึงเราออกดาบพีแล้วก็มา trade เลยครับ พอ trade เสร็จแล้วก็กด creep lane เลยนะ ไม่ต้องให้ฮีโร่อีกฝั่งได้ creep นะครับ นี่เราก็รอต่อครับ แต่เพื่อนเข้ามาโถมนะ แล้วก็เคลียร์ creep เลยครับ อันนี้อลิสผมก็โดนนะ เราออกมาก่อนครับ ฝั่งตรงข้ามเขามีเพื่อนมาช่วยนะ ไม่งั้นจะโดนเรากด creep lane แน่นอน นี้เราว่างเราก็ถ้าตีกระปูได้เราก็รีบตีนะครับ ตีก่อนก็ได้เปรียบนะ ก็ระวังโดนฮีโร่ฝั่งมาลัดด้วยครับ เกมนี้เขาก็รู้จักผมด้วยนะ หยานก็กด carry ก่อนนะ แต่ว่าผมขอ carry นะ หยานเขาก็ผมยังไม่ได้ขอนะ แต่ว่าหยานเขาอะยกให้ก่อนเลยครับ เพราะว่าเขาจำผมได้นะ เกมนี้เราก็มี FC กัน2คนเลยครับ น่าจะ3คนแหละ มีนาคอนกับหยาน นาตาย่าก็มากับเขาแหละ ขอบคุณมากครับ เกมนี้ผมก็ขอเขา carry นะ โชคดีมากเลยเขาให้ carry ผมด้วย เราออกดาบพีชิ้นแรกแล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้านะ ดาบพีเล็ก300 บาทตอนต้นเกมนะ อันนี้ลินเขาไม่มาเอาคลิปแล้วนะ แต่ว่าผมรีบเคลียร์เลยครับ มังกรจะเกิดนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
หยานนี้เขาก็โดนแก๊งนะ หยานบอกเนื้อหอม แล้วก็ตอดป้อมไปเล็กน้อยครับ อีกฝั่งมาปิดนะ เมดเราตุยไปแล้ว อันนี้ผมก็ลั่นไปเก็บรูนนะ ไม่เป็นไร เราได้มังกรหรือเปล่า ไฟแรกเราเสียมังกรนะ โคเรนเขา flicker มาปิดด้วย ทีมเราโดนถมหนักมากเลยนะ นี่ผมก็เก็บฟอเรนไปได้ครับ ทีนี้เขากดโล่นะ ไม่ได้ครับ จริงๆผมสไลด์ไปยิงก็ทีเนี้ยก็ตุยได้นะ แต่ว่า เรามีโอกาสโดนอีลิน ulti สวนครับ อันนี้เราก็ยิงจ่าย damage ได้เท่าที่จ่ายครับ creep กำลังจะชนนะ ให้เราเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เล่น carry ต้องหาตังค์ให้ได้เยอะๆนะ อันนี้อลิสเราโดนอีกฝั่งตอดนะ แล้วก็ตี creep เล็กครับ นี่ creep ไม่ชนแล้วนะ ให้เรากลับบ้านไปรีเลือดเลยครับ เราก็ไปรีเลือดมาแล้วนะ แล้วก็เคลียร์ creep ไปเลยครับ นี่มีเพื่อนมาซ้อนนะ แล้วก็ skill ต่อไปเลยครับ ต้นเกมเรายังไม่ค่อยมีของนะ เราก็ ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ นี่มีคิซี่มาปิดนะ มีซีเนียลโดดลงด้วย แล้วก็ยิงให้ได้เยอะๆนะครับ เราเป็น carry ปึ๊บ ได้ นกมันด้วย สไลด์ไปแล้วนกเมื่อกี้เสียงอยู่นะ แล้วเพื่อนเราอยู่เยอะอยู่ครับ นี่เราก็เคลียร์ creep ไหม creep หมดแล้วอยู่ที่เลนเราไม่มีอะไรทำแล้ว เราก็พยายามไปที่เลนกลางนะครับ นี่ผมเจอคิซี่ผมต่อคิซี่ก่อนนะ โอ้ยเนี่ยตายา skill สวยนะ แต่ว่ายิงไปติดคีไม่ตายครับ เราออกมาก่อนนะ เกมนี้สกอร์เราตามเยอะครับ ต้องพยายาม save หน่อย น้องข้ามเขาเล่นหนักนะตอนนี้ มี creep อีก wave ชนครับ โอ้เป็น creep ลำบากด้วย เฮ้ย ในไอริสไปสวยมาก แต่ว่าเราไม่ค่อยมีของนะ เคลียร์ creep เสร็จก็กลับบ้านครับ อันนี้ผมมาเคลียร์ creep เลนกลางนะ เมื่อกี้ไปกลับบ้านมาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ตี creep ป่าครับ ก่อนไป creep เลนนะ ไหนๆเราก็เดินมาแล้ว แล้วก็ไปเอา creep ที่เลนเราต่อครับ ทำอย่างนี้เราจะรวยมากเลยนะ อย่างนี้ก็ต้องระวังระวังหน่อยครับ map มืดนะ เผื่ออีกฝั่งได้ป้อมเรา ตอนนี้การเงินเราก็รวยกว่าป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าสกอร์ทีมเราตอนนี้อยู่1-8นะ ก็ตามมากครับ เรามีดาบคีแล้วนะ ต่อไปเราจะออกเป็นเจาะเกราะครับ ไอเทมต่อไปเราจะขึ้นเป็นโบคิดนะ ตามเซตที่ผมขึ้นให้ดูเลยครับ นี่สไลด์ต่ออีลีนไปก่อนนะ แต่ว่า มีป่าฝั่งตรงข้ามมา gank นะพลาดไปครับ เกมเราเกมตามได้แหละ เอาแถวเมื่อกี้เราก็พลาดโดน gank ไปนะ ยิ่งเกมตามยิ่งต้องระวังตัวนะครับ เพราะว่ามันจะโดน gank ง่ายนะ นี้ผมเกิดมาใหม่ผมก็ รอคลิปชนครับ ก็ตีคลิปป่าเราครับ นี่พยายามเสียป้อมช้าๆนะครับ แล้วก็ต่อฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะครับ เพราะว่า ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเจ็บแล้วเขาจะไม่ค่อยขึ้นบ้านเรานะ เราก็ต้องมีของเยอะๆครับ ถึงจะต่อแรงนะ อันนี้เราวิ่งไปกันป้อมกลางนะ สไลด์ไปยิงคลิปเพื่อลด cooldown skill 1นะครับ ให้ skill 1นับ cooldown นะ อันนี้เราอลิส flick ไปสวยมากครับ เราตามทันไหมเรียบร้อยเรา flicker ไปยิงได้นะ นี่ปากฝั่งตรงข้ามยังไง ulti ไม่โดนนะ ต้องพีชีพนะครับ เรียบร้อย จริงๆถ้า ulti โดนนี้มีสิทธิ์รอดอยู่นะครับ เราพยายามดึง late game ไปนะ เราเกิดมาแล้วนะ ผมก็มาฟาร์ม creep ข้างล่างนะครับ เพราะว่า creep ล่างเข้าป้อมนะ อันนี้ป่าเราอยู่ข้างบน แต่ว่าเรายังไม่เอา buff แดงของป่านะ อ๋อ creep กลางก่อนครับ เอาถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้ก็ตอดไปก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเลือดเขาเต็มแล้วเขาจะขึ้นบ้านเรานะ นี่เราช่วยป่าตีแดงครับ ไม่ถึงเลนเราอย่าเพิ่งเอา buff แดงนะ เราเอาไปแล้วก็ยิงไม่เจ็บครับ นี่ดักมังกรแต่ว่าซีเนียลมาเช็คนะ ผมอยากจะล้านมังกรนะ แต่ก็ไม่ได้มังกรไม่เป็นไรครับ เอาให้อีกฝั่งเจ็บนะ เราเสียคนไปแล้ว2คน ก็ไฟนี้เสียหายหนักเลยครับ เกมตามก็เกมตามมากนะ 4-17 แล้ว แต่การเงินเรายังอยู่ดีครับ เงินเรายังนำอยู่นะ หมายถึงเงินไวโอนะครับ แต่เงินทีมนี่ก็คือตามเยอะเลย แต่ก็ต้องค่อยๆดึง late ครับ ฝั่งเรามีตัว late เยอะอยู่นะ late game เราน่าจะพอได้สู้อยู่ครับ นี้ฝั่งหายหมดนะ ผมอยากได้คลิปกลางนะ ผมกิ้งไปยิงได้2ตัว สวยเลย ต้องรีบเคลียร์นะครับ รีบเคลียร์รีบไปเลนอื่นนะ เดี๋ยวเราจะโดน gank ครับ เพราะถ้าอีกฝั่งรวมตัวเราจะเคลียร์ยากนะ อันนี้มีคลิปบนชนอยู่นะ มาตีคลิปป่าก่อนครับ มีคลิปล่างกำลังจะเข้านะ แล้วก็ตีคลิปป่ารอคลิปล่างครับ มีคลิปล่างเข้า คลิปกลางก็เข้าเว็บหนึ่ง กลางเพื่อนเราอยู่เยอะนะครับ ก็เคลียร์กลางไปครับ อย่าเราโดนแก๊งไปแล้วนะ ผมก็ไปเอาคลิปบนครับ มีรถถังตัวหนึ่งด้วย 115 บาท รถถังได้แพงมากนะครับ มีคลิปบนชนนะ ผมไปเคลียร์คลิปบนก่อน ข้างล่างกันยากนะครับ เพราะว่าข้างล่างอีกฝั่งต้องเอาป้อมนะ เราปล่อยอยู่ข้างในเลยครับ ปลอดภัยกว่า อันนี้เกมเราก็สกอร์ 4-18 แล้วนะ เกมตามหนักมากครับ ทีมเราพลาดไม่นานแล้วนะ ถ้าเราพลาดเราโดนจบบ้านแน่นอนครับ ต้องเอาชัวร์ๆเลยครับ ฟาร์มคลิปรอของนะครับ เพราะว่าของผมเยอะแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ผมต้องการแค่เจาะเกาะธนูนะ ก็เคลียร์คลิปไปเรื่อยครับ ถ้าเรามีจอเกาะแล้วเราจะตอดฝั่งตรงข้ามได้เจ็บนะ นี่มีคลิปข้างบนได้ไหม ชิปโอเคมาทันคลิปพอดี ถือว่าได้ตังค์เยอะครับ นี่เราก็ตอดนะ เวลาตอดก็ระวังด้วยครับ อันนี้เราตอดยากนะ เดี๋ยวเราโดน flicker ยกครับ ต้องระวังหน่อยนะ ตอดได้เท่าที่ตอดครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็ถือว่ารอได้เยอะอยู่นะ เอาให้ฝั่งเจ็บก่อนกลับบ้านนะครับ ไม่งั้นเขาจะขึ้นบ้านเราได้นะ นี่ถือว่า พอใช้ได้ครับ แต่เราเสีย flicker นะ ถ้าให้ดีอย่าเสีย flick เลยดีกว่าครับ อะไร110วิรอไปครับ 10อะไรล่ะ100วิ มีคลิปกลางจะชนนะ คลิปล่างก็จะชนด้วย เราเคลียร์คลิปกลางก่อนครับ ไปคลิปล่างทันไหม โอเคเราไปคลิปล่างไม่ทันนะ มีคลิปล่างชนอีกเวฟ อันนี้เราก็ไปไม่ทันนะ ถือว่าพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เงินทีมเราตามหนักมากเลยนะ สกอร์4-20นะครับ เฮ้ยเข้ามาโดนเราตอดไปนิดหน่อย เราหาของให้เยอะๆแล้วก็ตอดให้ได้เยอะๆนะครับ อย่างก็บอกเละไปแล้ว ไม่เป็นไรเราตัว late เราต้องรอ late ครับ นี่ผมเคลียร์คลิปบนก่อนนะ เราใกล้จะได้ธนูจากก่อนแล้วครับ ของเราใกล้ครบแล้วนะ เกมตั้งหนักมากๆเราก็ ยื้อ late เลยครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้สู้เลยนะ ถ้าเราฝืนไปบวก นี่สไลด์ไปยิงแล้วนะ แต่ damage ไม่พอครับ ถ้าคีเราติดนี้เรา ได้อีลินแล้วนะ อีลินยังไม่ตายเลย ว่าดวงซวยมากครับ เกมตามหนักมากแล้วก็ดวงซวยหนักมาก โอ้อีลินยังไม่ตายเลยนะ อีลินค่าตัวแพงมากครับ จริงๆถ้าเราได้อีลินมานะทีมเราฟื้นไปเลย แบบการเงินทีมเราเพิ่มเยอะมากครับ นี่ก็ฟาร์มไปก่อนนะ เพื่อนเราก็โดนกันระเนระนาดเลยครับ มีคลิปข้างล่างนะ นันตยาเขารอเราอยู่หรือเปล่า เฮ้ย นันตยาเน็ตปิงหรือรอวะนะ <laughs> มีคนเดินเลยป้ายนะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าสวยเลย การเงินเราก็เพิ่มเยอะนะ ยิ่งรับคลิปด้วยกันยิ่งรวยนะครับ นี่ผมรู้แล้วนะว่าไหว ผมบอกเพื่อนเลยว่าไหวไหว ผมขาดแค่เกาะเกิดนะ ถ้าผมไม่พลาดตายยังไงก็สู้ได้สบายครับ อีกฝั่งเลือดเหลือ1อีกแล้วนะ อันนี้ผมงก flicker อยู่นะฮึบแต่ว่ากั้นใจไม่ไหวนะครับ ต้องเอาชัวร์ก่อนนะ ถือว่างกสุดๆแล้วครับ แต่ว่าก็ ต้องปลอดภัยครับ ไม่งั้นถ้าเราแลกเราไม่คุ้มนะ เพราะว่าเงินทีมเราอยู่ที่เรานะ นี่สไลด์ไปยิงอีลินนะครับ แต่ว่ายิงไม่ถึงนะ แต่ได้ซีเนียลมาไม่เป็นไร ที่เราไม่ติดเลยนะครับ ผมเป็นไวโอที่ดวงสวยมากครับ นี่ critical เราแทบไม่ติดเลยนะ จริงๆ ถ้า critical เราติดนี่เราได้หลายช็อตแล้วนะ เผลอๆได้อีลินไปด้วยครับ ไม่เป็นไรครับเราฟื้นมาแล้วฝั่งจบบ้านเราไม่ได้แน่นอนครับ เราเกิดมาแล้วนะมาเคลียร์คลิปล่างครับ เราใกล้จะได้ก่อเกิดแล้วนะ flicker เราใกล้จะมีแล้วด้วย นี่ก็ยิงเช็คพุ่มไปครับ มี buff แดงนะ แต่ว่าฝั่งเอาไปแล้ว อีกนิดเดียวเราจะได้ก่อเกิดแล้วนะต้องหาก่อเกิดก่อนครับ ของเราจะครบแล้วนะแต่ว่าของเราครบก็ไม่จำเป็นต้องรีบครับ ต้องดึงรอเพื่อนของครบด้วยนะ ผมก็จะต้องประคองเกมให้เพื่อนครับ แค่นี้เราเอาตังค์มาเยอะแล้วก็ต้อง ตอดให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บนะ อีกฝั่งจะได้ขึ้นมาเราไม่ได้ครับ นี่โดนคิซี่ยกนะแต่ว่าเราได้คิซี่มาแล้วด้วย สวยเลย ก็จะเกิดแล้วด้วย แต่เราได้ก่อเกิดแล้วนะ หน้าที่เราแค่ตอดฝั่งตรงข้ามเยอะๆนะ เพื่อนเราจะได้มีของเยอะๆด้วย อันนี้เรายิงไปแล้ว1เม็ด เอา buff แดงก่อนครับ ตอนนั้นฝั่งตรงข้ามเจ็บนะ ยิงเจ็บผม flicker ไปเอาเลยปึ๊บ สวยได้อีลินมาอีกฝั่งสวนแล้วนะ นี้ทีมเขาเป๋แล้วนะ อุ้ย ตุยไป3แล้ว ยังไงเคลลี่ไม่ทับ เคลลี่พลิกไปข้างหน้านะ อีกฝั่งก็ตุยไป4นะเราเปิดก่อนเลยครับ นี่เพื่อนเราไปทำคลิปกลางนะไปไล่ฟอร์เรน ไม่เป็นไรเพื่อนเราไล่ฟอร์เรนเราตีก้อนรอเลยครับ นี่ผมก็เรียกเพื่อนมานะผมแทงก้อนไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่อยากเสียเลือดเยอะด้วยครับแต่ก็เสียมาเกินพิกัดแล้วแหละ น่าจะต้องกลับนะ มี buff ฟ้า buff ฟ้าให้นาคอนครับ แต่ว่านาตาย่าเอาไปแล้ว <laughs> เหมือนจะมากับนาคอนนะนาตาย่า อาจจะคำนวณ damage กันผิดพลาด นี่มีคลิปกลางชนเราสกิดป้อมไปก่อนครับเราไม่มี flicker นะ ผมไม่มี flick ผมต้องระวังฟอร์เรนครับ ถ้าเรามี flicker เราห้าวได้นะ เราสู้ฟอร์เรนได้อยู่ครับ อันนี้คลิปบนเข้าแล้วก็หาของไปก่อนครับ จริงๆของครบแล้วนะผมมีเกิดมีเคียวแล้ว จริงๆเราขายโบเคนเป็นดาบแดงได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะลืมแหละ ใช่ๆตอนนี้ผมลืมจริงผมขายโบเคนออกดาบแดงได้ครับ แต่มันจะไม่มีตังค์ซื้อเคียวนะ โดนได้ทั้งคู่ครับ นี่เราต่อทั้งป้อมต่อทั้งคนนะ เรายิงแรงนะครับแต่ว่าเราไม่มี flicker นะ เลงเข้ามายังไง ได้แค่ทำให้เจ็บนะปึ๊บ สวย เราได้ carry ฝั่งตรงข้ามมานะ ก็สกิดป้อมไปก่อนครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามไม่มี carry นะแล้วก็เจ็บรัวๆเลย นี่เราจ่าย damage ให้เพื่อนไปก่อนครับ เราไม่มี flicker นะต้องระวังหน่อย แต่เรามีเกิดอยู่ครับ นี้คนล้ม เราได้รวมฝั่งตรงข้ามมา อย่างนี้การันตีแล้ว อย่างนี้โดนชัวร์ เหลือคิดซี่แล้วโอ้โหชนะแล้ว จบไปครับ อันนี้ก็ GG นะ เรามาดูกันว่า damage เราทำไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เกมนี้เราก็เล่นที่ 59 ดาวนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ตามหนักมากครับ ถ้ามี FC ขอมาให้ลงนะ ผมก็ลงให้เลยครับ มี MVP ก็เราก็ได้ MVP มานะ ก็กดไลค์ให้ทีมเราไปครับ เกมนี้ damage เราที่อยู่ 46% นะ damage อยู่ที่ 21% ครับ ก็รับ damage ถือว่าเยอะมากเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ